ฮีโร่สายสดใส ฮีโร่สาย dark ฮีโร่สายเลว ฮีโร่สายเลวเลว และในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ขอเชิญพับกบ เอ้ย พบกับ แม่ มุกไม่หาพาคนดูเครียดซะและ ฮีโร่สายเลวแบบมีเหตุผลและหลักการกันบ้างดีกว่า กับ Jupiter's Legacy ซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่ที่เป็นการปะทะกันระหว่างฮีโร่สองยุค ได้แก่ฮีโร่รุ่นสายเก่า ดึกดำบรรพ์และฮีโร่รุ่นสายเจเนเรชันใหม่ โดยซีรีส์เรื่องนี้ก็เคยเป็นหนังสือการ์ตูนมาก่อนครับ ในชื่อเดียวกัน และเป็นผลงานการเขียนของมาร์คมิลล่าผู้เขียนทั้ง Wanted Kick-Ass Kingsman ซึ่งผลงานแต่ละเรื่องของพี่เขาเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่ธรรมดาครับ เพราะแต่ละเรื่องเนี่ยต่างมีเอกลักษณ์ทางด้านเนื้อหาที่โดดเด่นและชัดเจน รวมไปถึงตัวเขาได้ถูกทางผู้สร้างเชิญให้ไปเป็น Executive Producer ซึ่งก็สามารถไว้วางใจได้ครับว่าตัวซีรีส์ยังคงความดีงามเอาไว้อยู่นั่นเองครับ
แบรนดอน โคลอี ทุกสิ่งที่แกทำคือภาพสะท้อนของครอบครัวนี้ พวกแกจะต้องเป็นแบบอย่าง
และต้องบอกเลยว่าผู้อำนวยการสร้างซีรีส์เรื่องนี้ก็ดีไม่แพ้มาร์คมิลล่าเช่นกันครับ เพราะผู้อำนวยการสร้างก็คือ สตีเวน เอส ดีไนท์จาก Daredevil และ Pacific Rim Uprising เป็นผู้รับหน้าที่อำนวยการสร้างซีรีส์ชุดนี้
เขาไม่เฉียดคำว่าพร้อมด้วยซ้ำ ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อไม่ให้มันล่มสลาย
ก็มันไม่ได้ผลไง
เรื่องราวของ Jupiter's Legacy นั้น จะเล่าเรื่องราวของโลกที่มีเหล่าซูเปอร์ฮีโร่รุ่นแรกคอยปกป้องมาเป็นเวลานับศตวรรษ และมันก็ถึงเวลาที่เหล่าฮีโร่จะต้องส่งต่อหน้าที่ให้กับเหล่าลูกๆ ในการสืบทอดตำแหน่ง แต่เหล่าซูเปอร์ฮีโร่รุ่นใหม่นั้นก็ต่างเริ่มชิงดีชิงเด่นกันเพื่อจะมาเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริงให้ได้ แต่ด้านเผอิญความคิดของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ ดันมีความคิดและเจตจำนงไม่เหมือนกันนะสิ จึงทำให้เกิดการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันทางคำพูดกันบ้าง และรุ่นลูกก็ต้องแบกรับความคาดหวังเอาไว้ เนื่องจากรุ่นพ่อที่เป็นฮีโร่ทำเพื่อชาติไว้ซะดิบดีเลย ซึ่งตัวตนของลูกจะสะท้อนออกมาเป็นบทสรุปแบบไหน ก็ต้องไปรับชมกันในตัวซีรีส์แล้วล่ะครับ
คุณจำเรื่องที่เกาะนั้นไม่ได้เหรอ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง
พ่อที่ผมรู้จักไม่เคยอยู่บ้านตอนที่ผมเป็นเด็ก เขามัวแต่กู้โลก
แม้แต่พ่อเอง
เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ในเมื่อความคิดของคนทั้งสองยุคนั้นไม่เหมือนกัน เจ็ด พฤษภาคม รับชมได้ที่ Netflix ที่เดียวเท่านั้นล่ะครับ